มิ่งมันร้าย ไม่ได้เลย
มาแล้ววะ บี
เอาเฮ้ยกูอยู่กับมึงป่ะนี่เอาไม่ใช่
เฮ้ยใช่เปล่ากูอยู่กับน้องเนี่ยเฉาก๊วยนี่อยู่กับมึงนี่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
บีเดินเลี้ยวซ้ายไปซ้ายของตัวมึงอะซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
เอาเฮ้ย
ซ้ายมาไอสัตว์
หาเหี้ยอะไรติดแท็บดิ
เออเออวิ่งออกมาขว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 าหลังหลังหลังนี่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 หันมานี่นี่
อยู่ไหนอะไหนไหน เอาเฮ้ยไปไปปั่นนู้นอ่ะโอเคไป
มานี่มามาเร็ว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 
โม
เร็ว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 ไปไปไปปั่นเลยปั่นเลยเริ่มเริ่มเริ่ม
โม โม กูทำลายโทเทมก่อน
ไม่เอาบี้ปั่นก่อนเดี๋ยวมันมา
ทำไมอะเอาทำลายมันจะมาเหรอ
มัน มันจะมาแล้วเออมันจะรู้ว่ามันระเบิดไง มันเหมือนทำเครื่องระเบิดอะ อ๋อยังยังสัตว์คลิกเร็วคลิกขวาเลย
เอางั้นไม่ทำลาย ที่ขวานะ
เออจะได้แบบโคตรเร็ว เดี๋ยวพี่ไอ้เหี้ย แล้วเราวิ่งไปไหนต่อวะ
ไปไหนก็ไป
<laughs>
เบื่อแล้วไปไหนก็ไป
จ้ะ
ไป ไปไปไป
มามามาตามมาตามมา
ขอทำลายก่อนได้ปะ
เอาเร็วเลย ไหนวะ ไปไหนดีวะเออเจอแล้วเจอแล้วพี่
อย่าเพิ่งไปดิรอกูก่อนรอกูก่อน
บี้วิ่งมาที่รถแท็กเตอร์อะรถแท็กเตอร์
เคาน์เตอร์ไหนนี่ อ๋อโอเคไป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 
เห็นปะเออวิ่งมา อยู่อีกด้านหนึ่งของรถเออนะวิ่งตรงมาเลย
ไหนอะ
วิ่งตรงมาเลยเออ
ไม่เห็นกูได้ไงวะ
กูเอาใส่ perk มา
เย็ดที่ กดดิ
โอ้เกมนี้ไม่มีฆาตกรเปล่านะ เดี๋ยวมีเครื่องกลางลานอีกอันหนึ่งมั้ง
เหี้ยผีไป
โอ้โหโคตรเร็วอ่ะ เครื่องนี้อุ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
เอ้ยวิ่งไปวิ่งไปมันไม่เห็นมันจะเดินสวนกับเรา
มันแหลกบอลนี่แหลกบอลนี่
วิ่งไปบี้วิ่งไปเอออันนี้อันนี้
ไหนอันไหนอยู่ฝั่งไหน
มันเห็นเอ้ยเหี้ยบี้บี้บี้
เอา
กูตายแล้ว
ไหนไหนมึงอยู่ไหน
ไอ้
มึงอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วเป็น กูจะรอ้ช่วยมึงนะ
เงื อ
รอช่วยมึงอยู่ตรงนี้
มึงอย่าวิ่งแล้วกันเดี๋ยวมันรู้
มันจะมาหากูแล้วนี่มันมาหากูแล้วนี่
มันเห็นเหรอ
เฮ้ยเห็นกูดิเห็น
เอาไอสัตว์ มึงไม่เนียนนะ
เดี๋ยวกูหนีไปก่อน
มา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 
เดี๋ยวกลับมาใหม่
วิ่งมาเลยมันยังไม่วางแท็บ โอเค
วิ่งวิ่งมาเลย
รอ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 เอ้ยลบลบลบ หลังมึงอะ
หีแม่มึงเย็ดแค่เอาเอาไปเอาไป
เอาว่ะแล้วตัดสินใจยกฮะ
ไปไปไป เอา
โอ้บี้โคตรเพลเดอะเกม แป๊บแป๊บเดี๋ยวกูยีนตัวเองก่อนเดี๋ยวกลับไปช่วย
กูวิ่งไม่ทันแล้วเป็น เพราะว่าฮุกอยู่ตรงนี้ กูช่วยมึงลงมาแล้วกูก็ติดเอง
มันเห็นกูเหรอวะ
ไม่ไม่รู้อะ
มันกลับไปยังอะ
มันไปหาเอ้ยมีคนมาช่วยกูแล้ว
ไม่ทันแน่เลยพี่บี้เร็ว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 
ไป
ไปเลย
ไอ้หีแม่มึง
บี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา
บี้ทำเหี้ยอะไรของบี้เนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ซ่อนไว้ก่อนนะ เมื่อกี้คือมึงวะที่ที่มาช่วยกูใช่ปะ
ใช่กูดิเหี้ยมันจะไม่กูแล้วใครอะ
เฮ้ยมีคนมีคนมาช่วยแล้วไปเว้ยไปเว้ยไป
สวย
ไปไปไป ข้ามดิ งงนี่งงอะไรนี่ ไปดิไป
ไม่แหลกนะ
ไปไปไป ไปไม่แหลกไม่แหลก
ไอ้สัตว์มันจะสไลด์ดักกับกูทำหาแล้ว เอ้าเหี้ยกูติดแท็บ
เอา
เร็วๆแกะเร็ว สวย
ไปดิ ได้ยัง
ได้ละ
เอากูอยู่ไอ้ตรงเครื่องที่มันระเบิดอะ เฮียแล้วกูยืนทำเฮียอะไรเนี่ยยืนจ้องกูอยู่เนี่ยเอาระเบิดอีก มันเร็วไง เอา
บี้กูพาเพื่อนมารู้จักอะพี่
ไหน
ไอ้เหี้ยมันไล่กูอยู่ แป๊บหนึ่ง ขอสลัดก่อนนะ อุ้ยติดแถบอีกแล้วไอ้เหี้ย กูเก็บทั้งด่านเลยมั้งเนี่ยแถบอะ ไอชิบหาย จะเหยียบสามรอบนะ เฮ้ยมันวางแถบแบบ หรือกูโง่วะ
ไม่ไม่คือโง่
โอเค โอเค ลุด อ้าว
คือ เอาใครโดนแขวนนี่
กูนี่
คือมึงปะ คือมึงใช่ไหม
ปั่นไปเลยเอ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วเหรอ อ้าวเพื่อนยังไงเพื่อน ยังไงเดี๋ยว
ให้มาช่วยปะ
มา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 เลย
หรือให้กูไปช่วย
แล้วทำไมมึงยังไม่ได้ฮีลอ่ะ
คือเอาเฮ้ยเอา
ประตูอยู่ตรงนี้อันนึงอยู่ตรงนู้นอันนึง
เดี๋ยวกูไปหาอยู่กับมึงเหรอ
มีประตูอยู่ใกล้กูอันนึงอะ
อ๋อโอเคมันเฝ้าปะเฝ้าปะ
โอ้ยแต่ว่า ยังมามันไม่อยู่บี้มาเลยบี้ไม่มีแท็บบี้เร็ว
มาเลยนะมาเลยนะมาเลยนะโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยกเลยยกเลย เร็ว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  เออ
ไป
ไปทางนู้นไปทางนู้น
สองสามไป ไปเร็วไปเร็ว
บี้มาให้กูฮิวก่อนมามานี่มานี่มานี่
อ่ะ
มานี่มานี่มานี่
ดิเร็วมานี่ดิ
ไหนมึงอะ
มานี่หลบอยู่ใต้ก้อนหินเนี่ย
ไม่เอามานี้
มึงเดินมานี่ มานี้คืออย่าง
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่รถแทรกเตอร์อีนี่
แท็กเตอร์ควยอะไรวะ
แทรกเตอร์มา
ไหนวะ
แทรกเตอร์ฝั่งฝั่งขอบฝั่งขอบเนี่ย
อ๋อมึงวิ่งไปด่านนู้นเหรอมึงไปเปิดประตูก่อนไปทางนั้นอะไปเปิดประตูก่อน
เออ เอา
เห็นประตูปะ
เห็นละ
เออเปิดประตูก่อน
อ่ะประตูอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งนู้นแหละอยู่ใกล้ๆบ้านเล็กอะเห็นปะ
อันนี้คือบ้านเล็ก
อยู่ติดบ้านเล็กเลยเออ
คืออ่าคือมาที่ประตูแล้ว
นั่นแหละ
จัดไป ไปช่วยเพื่อนก็ได้
เปิดแล้วใช่ไหม บี
นี่คือมึงปะ
ไม่ใช่
เอาไอ้นี่คือใครวะ
อย่าไปรู้อะ
ฮีนกูก่อนฮีนกูก่อน
บี้มันมีแท็บหรือเปล่าไม่รู้อะใต้ตีนอะ สรุปมึงเปิดประตูยังนี้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค
ฝั่งบ้านเล็กฝั่งบ้านเล็กแต่ว่ามีคนฮีนให้กูก่อน
มันวางแท็บอ่ะโอ้โหแท็บโอ้โหแท็บสามอันนี่เฮีย
ไปช่วยเพื่อนไป
เรากลับกันดีไหม มันมีแท็บสามอันนะบี้ นี่ครับ
ฮีนไม่ได้เราต้องช่วยเพื่อนเราต้องไปด้วยกันไปด้วยกัน
ระวังนะ กูเองกูเอง
โอ้โหเด็กผี
โคตรของจริงไป บี้ระวังแท็บนะระวังแท็บ
ไปดิ ไปเร็วเร็วโอเคโอเคไม่มีแล้วไม่มีแล้วไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 
ระวังในพงหญ้าไอ้เหี้ยเยอะ
ออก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 ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
มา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 
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
มาออกยังออกยัง
เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
นี่อ่ะ
ออกไปเร็ว รอบสี่ไป
ฮิวฮิวฮิว
เอ้าฮิวอยู่ฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวดิให้กูฮิวมั่งดิ
อ่ะอ่ะฮิวอ่ะ
อ่ะ
มันได้สองคน ไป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 อ๋ออ๋ออ๋อ
ไป
ยังมันบอกยังไม่ออกมันแบบอยากหลอย มีกับดักปะวะ
เอาแต้มเพิ่มเอาแต้มเพิ่ม
อ้าวไม่มีกับดักอ่ะ อ้าวออกไปแล้ว ไม่มาแล้วบี้มันมาแล้วไปวู้
ไปเว้ยวางทำผีอะไร
<laughs>